สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับในโรงภาพยนตร์แห่งนี้นะครับ สวัสดีพี่ซันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่มี่นะครับ ก็ผมชื่อเบิร์ดมานิตสรายุทธิกรนะครับ ปัจจุบันก็ทำเพจชื่อเดียวกับตัวผมเองนะครับ เบิร์ดมานิตนะครับ ผมก็อยู่ในตลาดหุ้นมาปีนี้ก็เป็นปีที่ แปด แล้วนะฮะ ย่างสู่ปีที่ เก้า การเทรดของผมเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะไม่ใช่ วี ไอ แล้วก็จะไม่ใช่ Day Trade ซะทีเดียว จะเล่นเป็นแนว Swing Trade ก็คือเล่นระยะกลาง ก็คือถือในระดับอาทิตย์ถึงเดือน แต่ก็จะไม่ยาวข้ามแบบ สาม สี่ ห้า เดือนขนาดนั้น ก็จะดูโมเมนตัมของตลาดว่าเฮ้ยช่วงนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วเราก็เข้าไปเทรด ผมเองก็เล่นฟิวเจอร์ด้วยนะครับ ก็เล่นทั้ง long ทั้ง short นะครับ แล้วก็เล่นตลาดต่างประเทศอยู่ด้วยนะครับ พวกดัชนีฟิวเจอร์ของสหรัฐนะครับ แล้วก็มีค่าเงินบ้างรวมถึงคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก่อนอื่นก็ มีใครได้ดูหนังเรื่อง The Glory บ้างครับ ที่ฉายทาง Netflix มีไหมฮะ อ่า ก็มีอยู่ประมาณนึง หนังเรื่องนี้นะครับ มันก็จะพูดเกี่ยวกับตัวนางเอกที่โดนบูลลี่ในสมัยเด็ก พอผมได้ดูปุ๊บ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย ตัวเองเนี่ยก็โดนบูลลี่เหมือนกันนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยผมมหาลัยนะครับ ประมาณปีหนึ่ง ตอนนั้นผมก็มีแฟนนะครับ แฟนผมก็ สวยเลยนะครับ เป็นดาวคณะ เป็นลีดด้วย วันหนึ่งเธอมาบอกเลิกผม เธอบอกผมว่า เบิร์ต แกมันจน ชาตินี้ทั้งชาติอ่ะ แกก็ดูแลฉันไม่ได้หรอก ผมฟังแล้วผมก็อึ้งไปเลย ว่าแบบเฮ้ย อะไรวะ นี่กูทำอะไรผิดวะเนี่ย หลังจากนั้นนะครับ ผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ผมจะต้องพัฒนาตัวเองขึ้น ผมจะต้องรวยให้ได้สักวันหนึ่ง ผมไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะเอาชนะอะไร ไม่ได้อยากจะแก้แค้นเธอ แต่แค่ต้องการว่าแบบเฮ้ย เราต้องชนะตัวเองและ drive ตัวเองขึ้นมาให้ได้ สุดท้ายนะครับ หลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือน ผมก็เจอเธอไปมีแฟนใหม่นะครับ ก็เดินมากับผู้ชายขาว ตี๋ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ผมยาว ขับปอร์เช่เปิดประทุน แล้วก็ไปเจอกันที่งาน Money Expo บูธตลาดหลักทรัพย์ โอ้โห พอผมนั่งดูแต่ละข้อเนี่ย ดีกว่าผมทุกข้อเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอเล่าช่วงต้นที่ผมออกจากงานนะครับ มาเทรดหุ้นนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ย ผมลาออกจากงานมา ผมก็บอกแม่ว่า แม่ครับ ผมจะลาออกจากงานมา ผมเบื่อเจ้านาย ผมจะมาอ่ะขอพักสัก ห้าหก เดือน และจะกลับไปทำงานใหม่นะครับ แต่จริงๆผมก็ไม่ได้ทำตามที่บอกแม่ ผมก็เอาคอมมาเล่นปุ๊บ เล่นเล่นเล่นเสร็จ พอครบอาทิตย์หนึ่ง ผมก็เอาใส่สูทผูกไทแกล้งๆไปสัมภาษณ์งานนะครับ ช่วงแรกๆก็เหมือนเป็นช่วงที่ต้องปรับตัวกันนะครับ ระหว่างผมกับที่บ้านนะครับ จนมาผ่านไปเกือบหนึ่งปี ผมก็ได้เจอพี่เบียร์วนนท์นะครับ และพี่เบียร์วนนท์ก็แนะนำให้ผมรู้จักกับพี่สันกระทรวงจารุศิลานะครับ ก็ได้ไปเทรดที่ออฟฟิศเก่าของพี่ซันที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ ช่วงนั้นก็เรียกได้ว่าเราเทรดกันมีอยู่ สาม คน แต่ก็มีคนอื่นในทีมด้วยนะครับ บางวันก็ ห้า คน สิบ คน ช่วงนั้นก็เรียกได้ว่าได้เรียนรู้ประสบการณ์ตลาดจากการรวมกลุ่มกับพี่ซัน แล้วก็พี่ซันก็ถ่ายทอดประสบการณ์ในช่วงนั้นได้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ซันที่สร้าง Community Super Trader Republic นะครับขึ้นมาในวันนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าตอนเทรดกับคนเอเอ่อเทรดคนเดียวกับเทรดเป็นกลุ่มเนี่ยมันต่างกัน เทรดเป็นกลุ่มเราได้แชร์ข้อมูล และยิ่งมีอาจารย์หรือมีคนที่ถ่ายทอดประสบการณ์อะไรต่างๆอ่ะ ผมเชื่อว่าถ้าผมเทรดคนเดียว ผมอาจจะ โดนไปแล้วก็ได้ หรืออาจจะพอแตก อาจจะเจ๊งหรือล้มไปสักวันหนึ่งหนักๆนะครับ แต่พอมีการรวมกลุ่ม มีการสื่อสารด้วยกันเนี่ย มันก็ทำให้ผมอยู่รอดมาได้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเล่าเรื่อง ต้องบอกก่อนว่าผมเทรดจริงๆ กลยุทธ์ผมก็ปรับเปลี่ยนตลอด อันนี้จะเป็นภาพกราฟหุ้นช่วงแรกนะครับ เมื่อ แปด ปีที่แล้วเนี่ยเข้ามายอมรับว่ามีโชค เข้ามาในช่วงที่ตลาดหุ้นกำลังเฟื่องฟูนะครับ อย่างตัวบนเนี่ยก็เป็นหุ้นมอ ปัจจุบันชื่อมอนะครับ แต่ก่อนเขาชื่อ ดี เอ็น เอ ซึ่งก็ เก็งกำไรในลักษณะที่สูงมากนะครับ ก็วิ่งประมาณ พัน ถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างตัวล่างก็เป็น จี แอล นะครับ Group Lease อันนี้ก็เป็นหุ้น Leasing ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ เอส พี ไปแล้ว เพราะว่ามีเรื่องการแต่งงบขึ้นมา ช่วงนั้นต้องยอมรับว่าเราเข้าไปเทรดถูกจังหวะ แต่ถามว่าพอมันลงมาด้วยส่วนตัวที่เป็นคนที่ ศึกษาเรื่องเทคนิคแล้วก็ให้ความสำคัญกับเทคนิคเป็นหลัก เวลามันหลุดกราฟ เวลามันถึงขาลงอะไรพวกนี้ก็เรียกได้ว่ามีการ take profit นะครับ แล้วก็สองไม่ได้แบบไปรับตอนลงนะครับ ก็เลยเรียกได้ว่ามีการล็อกกำไร แล้วก็สร้างพอร์ตเติบโตในช่วงเฟสแรกช่วงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบนก็จะเป็นกราฟน้ำมันนะครับ เป็นช่วงที่สองเป็นช่วงที่น้ำมันลงหนักนะครับ ในประมาณปี หก ปีที่แล้วนะครับ ช่วงนั้นพอดีเริ่มปรับจากการเทรดหุ้นเก็งกำไรขนาดเล็ก มาเล่นพวก put ดี ดับเบิลยู นะครับ ก็เก็งกำไรถูกฝั่งนะครับ เลือกฝั่งลงของเอ่อขาลงของธุรกิจน้ำมัน ก็เป็นช่วงที่ พอร์ตเติบโตขึ้นขยับมาจาก ดี ดับเบิลยู นะครับ แล้วภาพล่างก็จะเป็นกราฟเซตนะครับ ก็จะเป็นรูปของเอ่อลองดูนะครับ มันจะมีช่วงโควิด ช่วงโควิดนะครับอ่า ช่วงโควิดนะครับ อันนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ ช่วงโควิดเนี่ยก็ต้องบอกว่าพอดี โชคดีที่ล้างพอร์ตทันนะครับ เพราะว่าตอนนั้นจีนเขาเริ่มปิดประเทศ ปิดประเทศแล้วพอดีเหมือนฟังพี่มี่นะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยปิดช่วงตรุษจีนนะการที่ปิดช่วงตรุษจีนเนี่ยมันแปลว่าเรื่องใหญ่ นะครับ พอเป็นเรื่องใหญ่ปุ๊บผมก็เลย ล้างพอร์ตนะครับ มีหุ้นที่โดนบ้าง แล้วก็มี take บ้าง แล้วก็มี cut บ้างปนกันหมด แต่ก็ถือเงินสดนะครับ แล้วก็พอดีมันลงมีจังหวะที่เด้งตรงนี้ จังหวะเด้งตรงเนี้ยก็มีการเข้าไปเก็งกำไรแต่ไปเล่นฝั่ง short นะครับ จนฝั่ง short แล้วตรงนี้ก็ได้หุ้นมันลงมาจนถึง bottom บริเวณ เก้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ ก็ก็ได้กำไรฝั่ง short มา แต่ถามว่าตอนนั้นกลัวไหม ก็เรียกได้ว่า ก็ เรียกผมก็ไปถอนเงินที่แบงค์นะครับ ไปถอนเงินที่แบงค์ เพราะตอนนั้นน่ะเขามีเรื่องการคุ้มครองเงินฝากอยู่ ห้า ล้านบาท เราก็แบบเฮ้ย ตายละ เราเทรดกำไรมาเงินจะได้ใช้ไหม สุดท้ายก็เลยแบบให้แม่ไปเปิดบัญชี ให้แฟนไปเปิดบัญชี โอนเงินให้แฟน จนแฟนถามว่าโอนเงินมาทำไม จะให้ไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเหรอ ผมบอกเปล่า แบงค์มันจะเงินหมดแล้ว ไปถอนมาอยู่นี้คนละล้าน อะไรประมาณนี้ สุดท้ายผมก็มีเงินสดมาฝากที่บ้านนะครับ เอามาเก็บไว้ใต้เตียงประมาณ สิบ ล้านบาทนะครับ แต่พอเหตุการณ์คลี่คลายปุ๊บ ก็เอาเงินไปฝากแบงค์เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ตื่นเต้นที่ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ช่วงหลังจากที่อ่าช่วงที่หุ้นตกลงมาเนี่ย มันจะมีการไล่ราคาขึ้นไปนะครับ ช่วงนั้นดรนิเวศก็เขาเขียนบทความในลักษณะที่ว่า ถึงเวลาซื้อหุ้นแล้ว ซึ่งเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยคงจะเคยคงจะไม่ค่อยได้เห็นดรนิเวศ พูดในลักษณะนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่อะแกจะเป็นเรียกได้ว่า สายเบรกเกมเสิร์ฟสายแบบ corner แตก อวสานหุ้นอะไรมันมันอะไรประมาณเนี้ยจะเป็นสายแบบเตือนนะครับ แต่พอดีหุ้นมันลงไปพันหนึ่งแล้วแบบ ถึงเวลาซื้อหุ้นแล้วมันก็แบบเฮ้ย character มันมันขัดกับ ความเป็นนักเตือนของแก ผมก็เลย bias หุ้นฝั่งขึ้นในช่วงที่ตลาดลงไปบริเวณพันจุดนะครับ ทั้งหมดนี้จะเล่าก็มันเหมือนเป็นเขาเรียกได้ว่าเอาตัวรอดในแต่ละภาวะตลาด ถามว่ามีโดนไหมแน่นอนระหว่างทางผมโดนตลอดนะครับ มีโดนบ้าง แต่หลักๆ เราจะต้องไม่ให้โดนเยอะนะครับ ไม่ให้โดนเยอะ แล้วก็เวลากำไรทีก็ต้องกำไรให้มัน cover ส่วนที่โดนนะครับ เป้าหมายนะครับ เป้าหมายจริงๆเนี่ยมันก็สำคัญนะครับในการที่เราจะเป็นเทรดเดอร์เป็นนักลงทุน เป้าหมายเนี่ยมันอาจจะเป็นในส่วนของบ้านรถ อันนี้ก็คงพื้นฐาน แล้วก็อาจจะเป็นส่วนของบางคนมีแฟนมีลูกเราก็อาจจะแบบเฮ้ย ให้แฟนซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่าถ้ามีลูกก็อาจจะแบบให้ลูกเข้าโรงเรียนดีๆ ทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าการตั้งเป้าหมายมันสำคัญ เพราะว่า มันเหมือนเป็นแรงดึงดูดเราให้เราแบบทำให้ได้ตามเป้า ให้เราได้แบบให้เราได้เงินใช้ ให้เราได้สิ่งของให้ครอบครัวเรายกระดับนะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดกว่าการ cut loss คือการหมด passion นะครับผมเชื่ออย่างนั้น เราต้องเวลาเราเทรดเนี่ยเราต้องคิดแล้วว่าแบบเฮ้ย passion เราคืออะไร เป้าหมายเราคืออะไร เดือนหนึ่งเราต้องการเงินสดกำไรเท่าไหร่ หรือว่าปีหนึ่งอ่ะเราต้องการเงินสดกำไรเท่าไหร่นะครับ เป้าหมายนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพวิกฤตในช่วงเดือนที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่า ธนาคารซิลเวอร์เกตนะครับธนาคารเครดิตสวิสนะครับ ซิลิคอนวัลเลย์แบงก์แล้วก็ดอยช์แบงก์มีข่าวล้มละลายซึ่งก็เรียกได้ว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยข่าวนี้ก็แบบโหทำเอาแบบประสาทนี่คือแบบ แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วก็ก็คือประสาทกินมากๆนะครับแต่ว่าตรงนี้มันกลับกลายเป็นโอกาสนะครับเป็นโอกาสเพราะว่าดัชนีก็เฉลยและมันลงไปร่วมร้อยกว่าจุดนะครับแล้ววันที่ลงแรงสุดลงห้าสิบจุดนะครับ แต่สิ่งที่ มันเกิดขึ้นคือเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะแบบ ไม่ได้ทำกำไรจากตรงนี้มากหรือว่าอาจจะแบบเก็บหุ้นไม่ทันไม่มีตังเก็บหุ้นหรือว่ายังมีความกลัวอยู่เพราะฉะนั้นการปั้นพอร์ตแบบก้าวกระโดดนะครับสำคัญก็คือเราต้องมีองค์ประกอบครบทั้งสามอย่างนะครับหนึ่งความรู้นะครับสองหน้าตักแล้วก็สามจิตใจ เมื่อทั้งสามอย่างเนี่ยครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเรียกได้ว่า สามารถที่จะปั้นพอร์ตเก็บ big shot จากตลาดสามารถทำกำไรจากตลาดคำใหญ่ได้ นะครับ องค์ประกอบแรกความรู้ต้องพร้อมความรู้ต้องพร้อมคืออะไรนะครับปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าเออ มันก็จะมีข่าวต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นข่าว หนังสือพิมพ์ข่าวนักวิเคราะห์ข่าวต่างๆผ่านโซเชียล ทั้งหมดเนี่ยมันผมเชื่อว่าเราจะต้องรู้นะมันเหมือนหนึ่งความรู้ที่เราต้องมีพื้นฐานนะครับสองเทคนิคสามข่าวเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยบางทีเราแบบเอ้ยเราวิเคราะห์พื้นฐานมาดีหุ้นตัวเนี้ย น่าจะโตกำไรโต ห้าสิบล้านอยู่อยู่อยู่ดีๆวันต่อมาหนังสือพิมพ์เขียนและราคาไปถึงเป้าหมายเลย เราก็ต้องขายทำกำไรเพราะฉะนั้นพวกข่าวอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องต้องรู้ต้องตระหนักแล้วก็ต้องติดตามตลอดเวลานะครับ อันนี้นี่เป็นส่วนของบทวิเคราะห์บทวิเคราะห์ก็ก็หัดอ่านตลอดเวลาเชื่อว่าวันหนึ่งไม่ว่าจะ พอร์ตโตระดับหนึ่งเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันหลีกไม่พ้น เราก็ต้องแบบเฮ้ย มานั่งอ่านแล้วบทวิเคราะห์นักวิเคราะห์เขาเขียนว่าอะไรไม่ว่าจะ วี ไอ หรือเทคนิคมันเอาเขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบองค์รวมที่เราจะเอามาเอามาเทรดเอามาลงทุนนะครับ แล้วก็ประเภทหุ้นประเภทหุ้นพวกนี้ก็เรียกได้ว่าต้องทำความรู้จักไว้นะครับหุ้นขนาดเล็กขนาดกลาง แบบว่า Market Cap เท่าไหร่หุ้นเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยพวกนี้ก็จะมีพื้นฐานหน่อยเวลาเราเทรดหุ้นตามกองทุนหรือว่าเทรดหุ้นด้วยไซส์เงินที่ใหญ่มากเนี่ยเราก็ต้องขยับไปเล่นพวกหุ้นเซ็ตร้อยหุ้นเอ่อหุ้นเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยนะครับพวก ไอ พี โอ ก็สำคัญนะครับว่าเราต้อง match ให้ได้ว่าเฮ้ยปีสองปีเนี้ย ไอ พี โอ เข้ามาระดับหนึ่งร้อยกว่าตัวนะครับเราก็ต้อง match ให้ได้ว่ากลุ่มไหนมัน ธุรกิจไหนน่าจะมานะครับหุ้นกลุ่มไหนแบบมาขาย ไอ พี โอ แล้วก็เพ่นไปนะครับ ที เอฟ อี ซี พวกนี้ก็ไว้ hedging port นะครับแล้วก็กลุ่มเจ้าของกลุ่มเจ้าของก็อาจจะเป็นรายชื่อผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็ติดตามตลอดเพราะเทรนด์หลังๆเนี่ยมันก็ให้ความสำคัญกับ การเทรดตามนักลงทุนรายใหญ่ที่เข้าไปถือหุ้นบางทีมีชื่อปุ๊บหุ้นก็ขึ้นหุ้นก็วิ่งนะครับสิ่งพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามนะครับการแบ่งกลุ่มหุ้นนะครับอันนี้ก็เป็น ทาง โค้ชรัฐนะฮะ Super Trader Republic เขาทำไว้ก็ผมเห็นมามันก็น่าสนใจ พวกการแบ่งกลุ่มหุ้นเนี่ยมันก็ต้องเรียกได้ว่า เราต้องรู้ไว้เหมือนกัน บางทีหุ้นมันวิ่งเป็นกลุ่มนะครับนโยบายที่ส่งเสริมต่างๆเนี่ยมันส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งเสริมสนามบิน ส่งเสริมห้าง ส่งเสริมโรงพยาบาล พอรู้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยตัวไหนมันทำ part ไหนแล้วเราก็จะได้ไปเทรดหรือลงทุนถูกนะครับ Fundamental พวกนี้ พี อี Book เงินปันผลอะไรพวกนี้ต้องรู้หมดนะครับ พี อี หลักๆ อย่างที่ตลาดให้ค่าไว้มันก็จะเป็นเรื่องของความถูกของความถูกความแพงเขาก็ให้ พี อี สี่สิบ ไว้เป็นเกณฑ์ในการติด Cash Balance นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกกราฟเทคนิคนะครับ up trend down trend sideway นะครับพวกนี้ก็ควรศึกษาไว้หมดนะครับ มันจะมี ในเรื่องของการ all in นะครับ เวลาผมให้สัมภาษณ์หรือว่าให้ออกรายการไลฟ์ต่างๆ ก็จะมักมีคำถามที่ว่าจะ all in เมื่อไหร่ การ all in อ่ะมันเหมือนการเลือกแฟนนะครับ การเลือกแฟนเนี่ย เราต้องรู้ว่าเฮ้ยคนเนี้ยเราต้องจัดหนัก แต่จัดหนักในที่เนี้ยไม่ได้หมายความอย่างอื่นครับ หมายความว่าเราจะไปจีบเขา การที่ไปจีบเขาอ่ะเออถ้าเราเลือกแฟนต้องสวยขาวหน้าตาดีอ่ะฉลาดมีความรับผิดชอบ หรือมีฐานะนะครับ การเลือกหุ้นก็เหมือนกัน เราก็ต้องมีchecklist ว่าแบบเฮ้ย เราจะ all in อ่ะ เราจะจัดหนักอ่ะ checklist มันต้องมีอะไรบ้างอ่ะพื้นฐานไม่ควรที่จะเป็นพื้นฐานเน่า หรือว่าพื้นฐานขาดทุน พวกนี้มันมันไม่น่า all in มันน่าจะเล่นเล่น position ใหญ่แต่ไม่ all in นะครับ กราฟเทคนิคก็ก็ต้องได้ มันควรที่จะเป็นฮะ ขาขึ้นต้นน้ำหรือไม่ก็ไม่ได้มีสัญญาณแบบว่า overbought นะฮะผ่านอะไรต่างๆ พวกเนี้ย องค์ประกอบต่างๆ มันต้องครบนะครับ แล้วก็ อ่าพวก เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ พวกนี้ก็ไว้ดูสัญญาณกลับตัวนะครับ พวก bearish divergence หรือว่า bullish divergence นะครับ โอเค ความรู้พร้อมอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ mindset นะครับ เรื่อง mindset อะอย่างที่พี่มี่พูดนะครับ แล้วก็พี่ซันได้กล่าวถึงด้วยว่า mindset จริงๆอ่ะผมให้ความสำคัญลำดับหนึ่งเลยนะหนึ่งจริงๆ เหนือกว่าเทคนิคเหนือกว่าพื้นฐานอีก mindset มันเหมือนแบบคล้ายๆเป็น รากฐานของแรงดึงดูดต่างๆ ว่าเราแบบ เราจะดำเนินชีวิตยังไง เราจะก้าวออกจากบ้านยังไง เราจะเปิดคอมแล้วเปิดดูอะไรนะครับ mindset ต่างๆเนี่ยผมก็ใช้วิธีศึกษาเอานะครับจากหนังสือต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือ Market Wizard จะเป็นบทสัมภาษณ์ของกองทุนเทรดเดอร์นะครับเขาก็จะมีแนวคิดต่างๆ อย่างเช่น การขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของเกม การขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของเกมก็คืออย่างที่พี่มี่พูดเมื่อกี้นะครับ ทุกคนมีโอกาสผิดหมด เราสามารถที่จะแบบว่า ผิดได้ตลอดบางทีคุณมาเจอผม ผมบอกหุ้นตัวเนี้ยอีกสองวันผมก็อาจจะเปลี่ยนทัศนคติแล้ว ผมอาจจะเปลี่ยนมุมมองแล้ว แต่คุณก็ไม่ได้เจอผมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า เราต้องเชื่อว่าทุกคนมันผิดพลาดได้นะครับแล้วก็อย่าไปเชื่ออะไรที่มันเยอะเกินนะครับ ค้นพบวิธีและยึดมั่นตรงนี้ก็สำคัญนะครับเชื่อว่าทุกคนมีความถนัดที่แตกต่างกันบางคนอาจจะชอบหุ้น หุ้นขนาดเล็กบางคนอาจจะชอบเทรดหุ้นพื้นฐานบางคนอาจจะชอบเทรดหุ้น ที เฟก ก็อยากให้เลือกทางใด ทางหนึ่งแล้วก็มุ่งทางนั้นไปทางเดียวนะครับ คุมความเสี่ยงอย่างเคร่งครัดอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการคุมพอร์ตไม่ให้เสียหายหนักนะครับส่วนตัวผมเนี่ยถ้าพอร์ตผมลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ overall รวมก็จะต้องมีการเรียกได้ว่า ล้างพอร์ตหรือว่าถือหุ้นให้น้อยที่สุดเอา cash กลับมาแสดงว่าการที่หุ้นตกลงมาเยอะๆเนี่ยแล้วเป็นพอร์ตเก็งกำไรเนี่ยมัน เลือกหุ้นไม่ถูกแล้วพอถึงลบขนาดนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าจะมี circuit breaker ของตัวเองก็คือยี่สิบปุ๊บฮะ ต้องหาหุ้นแล้วว่าเราแบบจะเอาตัวไหนออกบ้างเราจะขายตัวไหนทิ้งบ้างนะครับ แล้วก็อดอดทนรอคอยโอกาสอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแบบว่า บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องเทรดนะครับบางวันผมก็นั่งดูจอทั้งวันแต่ก็หาข้อมูลแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แบบจะจะเปิดซื้อเปิดขายอะไรตัวไหนนะครับอดทนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็ตัดสินใจและกระทำอย่างอิสระไม่ขึ้นกับคนส่วนใหญ่ตรงเนี้ยมันเหมือนตัวชี้วัดนะมันเหมือนความเด็ดขาดในการที่เราจะ กินกำไรคำใหญ่หรือว่าการที่เราจะได้ big shot นะครับเพราะบางทีอ่ะเรานั่งเทรดอยู่มัน มันอาจจะเราอาจจะเฮ้ยซื้อตัวเนี้ยล้านหนึ่งอยู่ๆมันจะมีคำพูดแวบเข้ามาในหัวอาจจะเป็น นักวิเคราะห์หรือว่า influ ต่างๆหรือว่าบทสัมภาษณ์หรือว่าเราไปอ่านเจออะไรมาหรือบางทีแบบมีเพื่อนมาพูดใส่แบบว่า ตัวนี้ไม่ดีมันแวบเข้ามาปุ๊บ เราอาจจะแบบแทนที่จะได้ตกปลาคำใหญ่เราอาจจะแบบ ได้แค่ปลาคำเล็กหรือว่าได้แค่ค่าขนมจากค่าข้าวเพราะฉะนั้นบางจังหวะเราจะต้องมั่นใจในตัวเองแล้วก็ ไม่ bias ไม่ bias นะครับ โอกาสรออยู่ตลอดเวลานะครับหนังสือ Trading in the Zone ก็เป็นหนังสือ mindset ที่ดีนะครับก็โอกาสรออยู่ตลอดเวลาทุกคนสามารถในตลาดมันมี player กองทุนนะครับ prop trade นะครับ market maker ต่างๆรวมถึงพวกเราเนี่ย มันมันมีโอกาสมากมายตลอดและปัจจุบันเนี่ยตลาดมันเปิดไปในต่างประเทศด้วยและมีเรื่องของ future ด้วยโอกาสมันเกิดขึ้นจริงๆให้เชื่ออย่างนั้นนะครับแล้วก็อะไรเกิดขึ้นเป็นอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์เฉพาะตัวจะเห็นได้ว่าอย่างสงครามรัสเซียยูเครนปีที่แล้วนะครับหรือปีนี้ที่เป็นเรื่องของแบงก์ล้มละลายแต่ละอันน่ะมันจะไม่เหมือนเหตุการณ์ก่อนหน้าอย่างปีนี้แบงก์ล้มละลายแต่ว่ามีการแก้ข่าวได้เร็วตัวเลข ซี ดี เอส พุ่งเร็วแต่ว่าสักพักก็มีมีการแก้ข่าวจากรัฐบาลของประเทศนั้นหรือธนาคารของประเทศนั้นซึ่งแต่ละอันเนี่ยเราจะต้องแบบตั้งใจค้นหาความรู้แล้วก็เรียกได้ว่า หาข้อมูลให้เร็วที่สุด แล้วก็เข้าไปเทรดเข้าไปทำกำไรนะครับ กลยุทธ์การลงทุนระยะยาวไม่เกี่ยวว่าเรากำไรติดกันไอ้พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของคล้ายๆกับ นักพนันนักบ่อนเราจะเห็นว่าแบบเฮ้ยทำไม คนเข้าบ่อนสุดท้ายก็ต้องเสียตังค์ไปหมด ตรงเนี้ยก็อยากจะเตือนผมเห็นว่ามันเป็น pain point ของนักลงทุนเทรดเดอร์หลายๆท่าน บางทีกำไรแล้วอะมันเกิดเรียกได้ว่าความฮึกเหิมความมั่นใจนะครับใส่หนักใส่หนักจนสุดท้ายเนี่ยกำไรก็จะ หายลงเรื่อยๆแล้วกลับมาที่เดิม ซึ่งตรงนี้เราเราต้องเชื่อว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวว่าเรากำไรคำหน้ามาล้านหนึ่งแล้วเราจะเล่นคำต่อไปเรื่อยๆ เราต้องแบบคุมความเสี่ยงให้ดีที่สุดไม่แบบไม่ฮึกเหิม ไม่แบบว่ามั่นใจเกินเหตุ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น mindset ที่ได้จากเจชนาทิพย์นะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าวันที่เราเก่งที่สุดคือวันที่เราขี้เกียจแต่ต้องทำในสิ่งที่ต้องทำอันนี้มันก็มันก็เป็นเรื่องของแบบว่าเฮ้ย สมมุติเราตั้งใจจะออกกำลังกายสี่วันนะครับเราออกไปสามวันแล้ววันที่สี่เราขี้เกียจแต่ถ้าเกิดเรากลับมาชนะได้ในวันนั้นนะครับ เราก็เรียกได้ว่ามันจะรู้สึกว่าเราชนะใจตัวเองได้ อย่างตัวผมมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการจดไดอารี่บางทีผมจดปุ๊บวันหนึ่งเอ้ยขี้เกียจละ อาทิตย์นี้จดเยอะละเบื่อแล้วข่าวตลาดไม่ดี แต่สุดท้ายเราก็เฮ้ยชนะตัวเองได้ กลับมาจดกลับมาเขียนกลับมาศึกษาตลาดกลับมา get เคสที่เกิดขึ้น มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชนะตัวเอง เราเก่งที่สุดในวันนั้นนะครับ อ่ะหน้าตักพร้อม หน้าตักพร้อมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเออเงินสำรองใช้จ่ายเนี่ยเราต้องต้องมีไว้นะครับ ตัวผมก็มองไว้ระดับ หก เดือนนะครับ หก เดือนนี้คำนวณจากค่าไฟค่าน้ำค่าอะไรต่างๆ คูณ หก แล้ว เราต้องมีเงินสำรองใช้จ่ายไว้เพียงพอนะครับ การตัดสินใจการเทรดของเราก็จะดีขึ้นนะครับ อย่างตัวผมบางทีแบบเฮ้ยผมผ่อนเบนซ์อยู่ สามหมื่นห้าพัน แล้วจังหวะที่ผม cut loss สามหมื่นห้าพัน มันจะมีแว็บหนึ่งที่แบบเฮ้ยไอ้นี่มันค่างวดรถเดือนนี้นี่หว่า ตรงนั้นน่ะมันมันไม่ควรเอามาโยงกันนะครับ เงินสำรองใช้จ่ายต้องเพียงพอนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือเราจะต้อง มีกระสุน มีกระสุนนั่นแปลว่าเราก็ต้องเรียกได้ว่าหุ้นลงมีเงินเข้าไปช้อน หุ้นขึ้นต้องมีหุ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟเซตเวลามันหลุด trend line ภาพใหญ่เนี่ยลงปุ๊บเราเรียกได้ว่าจะต้องแบบ cut loss อะเพราะว่า ปัญหาคนส่วนใหญ่ก็คืออาจจะไม่ได้ cut cut ช้า เวลาหุ้นมันลงมาบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ก็ไม่มีอะไรก็ลอยเฉย ไม่มีกระสุน เพราะว่ากระสุนอยู่ข้างบนหมดติดดอยหมดนะครับ อันนี้ก็เรื่อง Margin Margin ก็มีทั้งอันตรายทั้งข้อดีนะครับ แต่เราก็ เรียกได้ว่าต้องสวนกับความรู้สึกของคนส่วนใหญ่นะครับ คนส่วนใหญ่อาจจะไปอัด Margin บนตลาดสูงๆ ไปอัด block trade ตรงตลาดสูงๆ ซึ่งตรงเนี้ย มันผิดต้องบอกว่าเวลาหุ้นลงหนักๆอ่ะมันลงหนักจากการที่ถล่มพวก Margin พวก Block Trade นะครับ Margin Block Trade ควรใช้หรือผมเห็นว่าควรใช้ตอนที่ตลาดลงมาหนักๆนะครับตลาดลงมาหนักๆปุ๊บเอ้ยเราอาจจะแบบ ความเสี่ยงมันต่ำและไปใช้ Margin เราไม่ควรไปใช้ Margin ในตลาดที่มันอยู่โซนบนนะครับตรงนี้ก็คือมีโอกาสโดนโดนเล่นสูงนะครับโดนสั่งให้ cut loss force sell สูงนะครับ ครับแล้วก็จิตใจพร้อมต้องบอกก่อนว่านอกจากความรู้ที่เราต้องมีแล้วครับแล้วก็อย่างที่สองกระสุนที่เราต้องมี จิตใจพร้อมเนี่ยอย่างที่พี่ซันบอกบางทีคนแบบอ่ะตลาดหุ้นเมื่อกี้ลงมาร้อยกว่าจุดแต่แบบมันไม่ไหวอ่ะมันไม่ไหวเพราะอะไร มันไม่ไหวเพราะเราเพิ่ง cut loss คำใหญ่ไป cut loss แบบโห cut ไป cut ไปหนักมากตรงเนี้ยมันเป็นจุดชี้วัดเลย ว่าแบบเออบางคนแบบมีเงิน มีความรู้แต่ว่าไม่กล้าเข้ามีแต่ความกลัวความกังวลซึ่งตรงเนี้ยเราต้อง เราต้องเอาชนะตัวเองให้ได้แล้วก็สวนกับความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ว่าเฮ้ยเวลาหุ้นลงมาเนี่ยเราต้องเข้าไปช้อน เข้าไป กล้าซื้อในจุดที่คนอื่นไม่กล้าซื้อนะครับ แล้วก็การตัดสินใจก็เรียกได้ว่าควรทำการบ้านมาดีแล้วแล้วก็ถ้ามั่นใจแล้วก็ คุมความเสี่ยงอะไรต่างๆด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเข้าไปซื้อนะครับไม่ bias เซียนเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนมีมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้นะครับรวมถึงทัศนคติหรือมุมมองที่มันพร้อมจะเปลี่ยนทุกๆวันนะครับ แล้วก็อย่างมีจิตใจที่อยากเอาชนะด้วยอย่างช่วงต้นปีต้องบอกว่ามกราเนี่ยมันก็ตลาดก็โอเคนะหุ้นก็วิ่งหลายกลุ่มนะครับแต่แบบผมก็เห็นน้องๆในกลุ่มว่าแบบเฮ้ย นั่งเหม่อนั่งตบยุงอะไรกันผมก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันตลาดขึ้นนะเว้ย ตลาดลงก็คัด ตลาดไซด์เวย์ก็เมา ตลาดขาขึ้นก็ตกรถอีกจะอยู่งี้ไม่ได้ อยู่งี้ได้ยังไงนะครับผมก็แบบว่าบอกให้น้องๆแบบเฮ้ยต้องมีความกระหายในชัยชนะมากกว่านี้ นะครับ ลงภาคสนามไอ้พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของจับธีมการลงทุนซึ่งปีนี้ธีมการลงทุนชัดๆก็จะเป็นเรื่องของเลือกตั้งนะครับแล้วก็ต้องดูว่ารัฐบาลใหม่ที่จะมาเนี่ยเขาส่งเสริมนโยบายอะไรนะครับแล้วพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยเขาสนับสนุนนโยบายอะไรซึ่งสังเกตได้เมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับตอนรัฐบาลนั่งใหม่ๆมันก็จะมีเรื่องของกัญชากับ อี วี ซึ่งช่วงนั้นก็เกิดกระแสการเก็งกำไรนะครับหลังตั้งรัฐบาลเสร็จในสองธีมนี้นะครับ ปีนี้เดี๋ยวก็ลองดูว่ารัฐบาลใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขาส่งเสริมอะไรนะครับ ดูพื้นฐานหุ้นพวกนี้ก็ต้องแยกให้ออกว่าเฮ้ยหุ้นดีหุ้นปั่นเนี่ยมันมันมัน มันแตกต่างกันยังไงหุ้นปั่นเนี่ยเวลาลงต้องหนีอย่างเดียว ปัจจัยพื้นฐานมันแบบว่าไม่ได้ support เราต้องเผ่นอย่างเดียวนะครับส่วนหุ้นดีอันนี้ก็ต้องอาจจะวางแผนแบบเฮ้ยลงซื้อลง เฉลี่ยซื้อได้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีเรื่องข้อควรระวัง อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าช่วงประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับ ผมก็ โฟกัสเรื่องเทรดมากจนแบบว่าไม่ได้สนใจคนรอบข้างมาแต่ก้มหน้าก้มตาเทรดอย่างเดียวนะครับ จนมีวันหนึ่งนะครับ ผมกลับมาบ้าน ผมเจอแม่ผม แม่ผมนั่งซักผ้าอยู่ แล้วก็ ลงไปกองกับพื้น ผมก็บอกแม่ผมว่า มา เป็นไรอ่ะ ลุกขึ้นมาดิ ไม่ใช่เวลา แล้วผมก็เดินไปสักพักก็เห็นแกลุกขึ้นไปนั่งบนเตียงนะครับ นั่งบนเตียงแล้วก็ลงไปกองกับพื้นอีก แล้วก็มีปัสสาวะราด ผมก็แบบรู้สึกเฮ้ยไม่ใช่ละ มันมันมันผิดปกตินะครับ ผมก็พาเขาไปที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วหมอก็บอกว่าเฮ้ย คุณแม่คุณ เรียกได้ว่า ติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมไป Google มันก็ไอ้โรคติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยมันถึงแก่ชีวิตนะครับ หมอก็บอกว่าต้องผ่าตัดทันทีนะครับ ต้องผ่าตัดทันทีแล้วก็ด้วยที่อายุของแม่ตอนนั้นก็ เจ็ดสิบแปด นะครับ การผ่าตัดเนี่ยมันต้องเช็คเลือดเช็คหัวใจ ซึ่งมีความเสี่ยงจะเสียชีวิตจากการผ่าตัดเช่นกันนะครับ ตัวผมก็เรียกได้ว่า ก็ตกใจพอสมควร กลัวแบบว่าเฮ้ยเราอุตส่าห์เทรดมาสร้างเนื้อสร้างตัวมามีตังค์แต่ว่าไม่ได้มีที่ใช้นะครับ วันที่แม่ผ่าตัดผมก็เลยเดินไปบอกแม่ว่า แม่ครับ แม่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ แม่ต้องอยู่รอดมานั่งแลมโบกินี่ผมก่อน นะครับ แล้วก็ส่งแม่เข้าห้องผ่าตัดไป แล้ววันต่อมาก็ผมก็ได้รับสายจากพยาบาลนะครับ ตอนเช้าก็เป็นสายที่แบบว่าดีใจที่สุดในชีวิตนะครับ เขาก็บอกว่า คุณเบิร์ตครับแม่คุณผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว มาเยี่ยมได้มาพบที่ห้อง ไอ ซี ยู ได้ครับ วันที่ผมไปเจอแม่วันนั้นก็เรียกได้ว่าแบบ มองหน้ากันร้องไห้ทั้งคู่ แม่ผมก็จะแบบว่า เหมือนกลับมาเกิดใหม่อะครับ ส่วนตัวผมก็จะแบบว่า เออเหมือนมีชีวิตใหม่เหมือนกันจากแต่ก่อนที่แบบเฮ้ยเราไม่สนอะไรทั้งนั้น เราแบบปล่อย จะเทรดอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า ก็เหมือนมีสติไว้เออบางทีเราต้องผ่อนคลายบ้างดูแลคนรอบตัวบ้างนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ทั้งหมดเนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สิ่งที่เราต้องมีความรู้นะครับ ความรู้เอ้ยเราต้องแสวงหาตลอดเวลา แล้วก็หน้าตักหน้าตักตรงเนี้ยผมว่าคนจะขาดกันเยอะ เพราะว่าอาจจะแบบไม่ได้คัดลอสไปติดหุ้นสูงนะครับ manage เงินสดในพอร์ตไม่เพียงพอนะครับ และข้อที่สามก็เป็นเรื่องจิตใจนะครับ บางทีแบบเฮ้ยห่อเหี่ยวแล้วตลาดลงมามีเงินนะครับเออความรู้อะรู้ว่าหุ้นดี แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปซื้อ ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าต้องต้องฝึกนะครับ แล้วก็ต้องแบบพัฒนาแนวคิดพวกนี้ขึ้นมานะครับ